ฤดูกาลที่แล้วต้องบอกว่าการแข่งขันศึก เอ ไอ เอส ลีก ในส่วนของดาวซัลโวนั้นอันดับผู้ทำประตูสูงสุดของแต่ละโซนถูกนักเตะต่างชาติครอบครองตำแหน่งนี้ไปเสียหมด ไม่ว่าจะเป็นดาวซัลโวสูงสุดอย่างโรจุพาโนวิชจากค่ายไทวันด้าหรือว่าโซนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเอวิสจ็อบในโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของทีมอุบล ยู เอ็ม ที เอฟ ซี อาบากามูซาภาคกลางตะวันตกจากทีมสิงห์บุรี เอฟ ซี อาริยูเช็คภาคเหนือจากทีมสุโขทัย เอฟ ซี โคเนดามาทีมนครนายกจากภาคกลางตะวันออกและก็ภาคใต้ของจอแมรี่ในทีมประจวบ เอฟ ซี แต่ปีนี้เริ่มฤดูกาลมาเพียงแค่สองนัดกับเกิดความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดขึ้นมาบ้างแล้วในส่วนของคนทำประตูจากเดิมที่มีเพียงชาวต่างชาติหน้าเก่าๆดาหน้ากันขึ้นมายิงประตูตอนนี้ก็ได้เห็นศูนย์หน้าชาวไทยสร้างชื่อตนเองขึ้นมาเป็นดาวยิงตัวใหม่ในลีกมากขึ้นกลับกันในบางทีมอาจจะยังพึ่งพาในส่วนของกองหน้าต่างชาติแต่ฟอร์มก็ยังไม่เปรี้ยงปร้างเท่าที่ควรครับ หลายทีมในโซนนี้อาจจะยังทำประตูกันได้ไม่ค่อยเยอะแต่ตอนนี้มานับเรียงดูแล้วนักเตะที่ทำประตูได้สูงสุดในลีกของแต่ละโซนเป็นชื่อของคนไทยทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นดาวซัลโวในตอนนี้อย่างสมศักดิ์มุสิกพันธ์ของทีมเก๊กคูทัฟฟ้าในโซนภาคกลางตะวันตกและรองลงมากับเจ้าของผลงานแฮตทริกบุญมีไพรคำนามจากทีมกบินยูไนเต็ดจีราชัยและดาดกจากทีมฉะเชิงเทรา เอฟ ซี และล่าสุดกับพร้อมพงษ์การสำโรงจากทีมอุดรธานี เอฟ ซี แม้ว่าเนสเทเลสของขอนแก่นยูไนเต็ดจะทำแฮตทริกได้เป็นคนล่าสุดจริงๆกับเกมวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เอาชนะทีมศรีสะเกษยูไนเต็ดมาได้แต่ตอนนี้สี่คนที่เผยมาข้างต้นทำให้นักเตะไทยกลับมาเป็นสไตรเกอร์ที่ฝากความหวังได้ครั้งในวงการลีกรากหญ้า ต้องบอกกันก่อนเลยว่าปีนี้นอกจากการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทีมการแข่งขันแล้วนโยบายของแต่ละทีมก็เปลี่ยนไปเช่นกันนักเตะเยาวชนหรือนักเตะท้องถิ่นได้โอกาสมากขึ้นทำให้ชื่อของศูนย์หน้าชาวไทยนั้นขึ้นมามีโอกาสได้นั่งในตำแหน่งดาวซัลโวมากขึ้นตามลำดับส่วนหนึ่งก็ในเรื่องของงบประมาณที่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนตามสภาพทีมแต่การปรับเปลี่ยนในครั้งนี้กลับกลายเป็นการปรับเปลี่ยนที่ดีสำหรับลีกยากๆของประเทศไทย ส่วนทีมที่ยังใช้ศูนย์หน้าเป็นชาวต่างชาติเพื่อการันตีจำนวนประตูก็ยังคงอยู่ในช่วงของการจับต้นชนปลายใหม่เพราะหลายรายก็ได้ย้ายไปเล่นให้กับต้นสังกัดใหม่และก็สองเกมยังไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้อาทิเช่นเอวิสจ็อบที่ยังอยู่ทีมเดิมแต่เปลี่ยนขั้วใหม่ทำให้ยังไม่ค่อยคุ้นชินกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ในทีมอุบลราชธานี เอฟ ซี หรือว่าในโซนตะวันตกอย่างจัสตินเช่ปรินซ์ที่ย้ายไปร่วมทีมสุสาครและก็เอมมานูเอลเอ็นวาชีที่อยู่กับทีมเดิมอย่างทีมพับลิสตี้แต่กับเพื่อนร่วมทีมใหม่ๆก็ยังทำให้ต้องใช้เวลาปรับตัวเช่นกัน ปีที่แล้วมีเพียงแค่เลอสันเทียมราชชนะภัยภูจิระจากฉะเชิงเทรา เอฟ ซี วินัยดอนดีจากทีมปทุมธานียูไนเต็ดและก็วิทูลสุขจิตจากเมืองกาญยูไนเต็ดที่พอจะสอดแทรกขึ้นมาได้กับผลงานการทำประตูแต่ก็ไม่สามารถรั้งเป็นดาวซัลโวได้แต่ปีนี้มีเขาว่าจะเกิดศูนย์หน้าชาวไทยมากขึ้นกว่าปีที่แล้วแน่นอนจะมีมากกว่าสี่ชื่อที่หยิบขึ้นมาหรือไม่หรือว่าจะเป็นสุดท้ายแล้วจะเป็นชาวต่างชาติที่ติดเครื่องแซงไปเหมือนเดิมติดตามไปพร้อมๆกับเราครับสยามสปอร์ต ฟุตบอล